สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร่วมพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาการค้าประเวณี และปัญหาการค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ และนายสิริพงษ์ทับสินนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าอบรม ณ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อรายงานผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในปีที่ผ่านมา และพิจารณาแผนการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมขุนช้างศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เป็นประธานการประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานรับทราบ ปัญหาอุปสรรค ตลอดจนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ออกหน่วยบริการตามโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโพลังกา ตำบลบางปลาม้า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายดอนสมิธเกษตรินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมโครงการสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์ รู้ทันเกมโกงหยุดกลคนลวง ณ ห้องประชุมกาลพฤกษ์โรงแรมสองพันบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายประทีปการวิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หัวข้อข้อมูลปัญหางานบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง งานป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ณ ห้องประชุมขุนช้างศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพลตรีสุดสรันลำเจียกรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติสอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อดูแลทำความสะอาดจัดระเบียบบริเวณสถานที่ทำงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้ว สมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีจุดไฟสุมหุ่นพระพุทธปฏิมากรสุวรรณภูมิ ณ มณฑลพิธีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน